ป๊ายปายโอริโอ้ค่ะออกมาโพสต์ภาพของตัวเองพร้อมกับแคปชั่นเสี่ยวคุณผู้ชมคะแต่ ไม่ไหวคุณผู้ชมคะแฟนคลับไม่ไหวบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมคือเห็นแล้วก็ใจบางใจบางค่ะอยากจะเข้ามาคอมเมนต์เหลือเกินนะคะเรียกได้ว่าคนคนนี้เป็นอีกนักร้องสุดฮอตค่ะสำหรับนักร้องคนเก่งมากความสามารถอย่างป๊ายปายโอริโอ้ที่ตอนนี้บอกเลยว่าโด่งดังกว่าพลุอีกคุณผู้ชมคะแถมดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วไม่พอดังไกลไปถึงต่างประเทศเลยก็ว่าได้จ้ะซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็เดินสายทำงานแบบไม่มีเวลาพักเวลาผ่อนเลยนะคะเพราะว่าออกไปพบปะมอบความสุขให้กับแฟนๆอย่างต่อเนื่องเลยค่ะแต่เจ้าตัวก็ไม่ลืมที่จะออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางโลกออนไลน์นะคะให้แฟนคลับได้หายคิดถึงแล้วก็ป๊ายปายเองถือว่าเป็นตัวเต็งมุกเสี่ยวเลยค่ะที่ไม่ว่าจะออกมาโพสต์แคปชั่นคำคมไหนเนี่ยก็ทำให้แฟนคลับใจละลายพร้อมที่จะกดไลค์กด love เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะด้อมแทบแตกล่าสุดป๊ายปายโอริโอ้ค่ะออกมาโพสต์ภาพของตัวเองผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะพร้อมกับแคปชั่นเสี่ยวแต่บอกเลยว่าแฟนๆเนี่ยใจบางหนักมากคุณผู้ชมค่ะเจ้าตัวมีการออกมาโพสต์ข้อความค่ะบอกว่ารบกวนให้เธอเอ็นดูสักหน่อยนึงรบกวนชี้ทางไปให้ถึงเธอหน่อยนึงนะเออไปให้ถึงใจเธอหน่อยนึงนะสั้นๆแค่นี้ง่ายๆแค่นี้คุณผู้ชมค่ะแต่ทำให้แฟนคลับจำนวนไม่น้อยค่ะหลงทางไปตามๆกันนะคะแฟนๆก็เลยเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยค่ะว่าอืมเอางี้ไหมเอา location ไปเลยไหมเอ็นดูตลอดเลยคิดถึงนะแค่นี้ก็รักไม่ไหวแล้วเราเนี่ยบอกทางไม่ถูกแต่เรางมทางไปหาเธอเก่งมากนะส่งโลจุดๆๆส่งรถไปรับด้วยเลยเธอไม่ต้องลำบากเดี๋ยวเราจัดการเองรักพี่นะแค่นี้ก็หลงไม่ไหวแล้วแล้วก็อีกมากมายที่เข้ามาคอมเมนต์เลยแหละค่ะอย่างว่าคุณผู้ชมขาคนคนนี้เนี่ยแฟนคลับเขาแน่นมากจะโพสอะไรจะอะไรโพสรูปนิดเดียวแคปชั่นนิดหน่อยโอ้โห แทบจะกราบแทบจะอ้อนวอนเอาอีกเอาอีกอยากได้อีกอยากได้อีกแฟนคลับเขาเยอะมากจริงคุณผู้ชมค่ะโพสอะไรเนี่ยหัวใจก็พร้อมจะป่าไปแบบรัวๆกันเลยทีเดียวค่ะ